นี่ครับผมสวยงามมากๆครับ ระยิบระยับโอ้โห นี่ครับผมสวยมากๆนะครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนตอนนี้ศูนย์อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ท้องสนามหลวงก็มีการ สักการะบูชานะครับผมพระเขี้ยวแก้วที่มา จากประเทศจีนนะครับมาประดิษฐานที่ประเทศไทยเป็นการชั่วคราวนะครับผม ก็ เริ่มตั้งแต่ วันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับผม จนไปถึงนั่นแหละทุกคน วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับผมยังเหลืออีก หลายวันเลยครับผมนี่ครับยามค่ำคืนก็
เรียนผู้เข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วทุกท่านทราบ
สวยงามครับผม
แจ้งถึงคุณพิเชษฐ์เสือเท่า
นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ศูนย์พาทุกคน
คุณพิเชษฐ์เสือเท่า
เดิน
ท่านได้ทำบัตรประชาชนหล่นหาย
รอบๆครับ
สามารถมาขอติดต่อรับคืนได้ที่จุดประชาสัมพันธ์หนึ่งค่ะ
นี่ครับ พระนอนครับผมสวยมาก
เรียนผู้เข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วทุกท่านทราบ
ก็มีผู้คนมา สักการะบูชาเยอะเลยครับ
แจ้งถึงคุณพิเชษฐ์เสือเท่า คุณพิเชษฐ์เสือเท่า ท่านได้ทำบัตรประชาชนหล่นหาย สามารถมาขอติดต่อรับคืนได้ที่จุดประชาสัมพันธ์หนึ่ง
ดับขันธปรินิพพาน มกุฏพันธนะเจดีย์สถาน
ขอบคุณค่ะ
นะครับจุดนี้ก็จะฉาย แผนที่ครับ
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ปีมะเส็ง ณสวนโพธิญาณ
นี่ครับเป็น จำลองพระบึงบัวครับผม
องค์พระทรงได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระชนมายุได้ แปดสิบพรรษา
สารเร็วสิลูก
นี่ครับ จุดนี้ก็จะมีการตีคลองครับผม ตีคลอง นะอันที่จริงอ่ะพระเขี้ยวแก้วนะครับผมนะมาถึงประเทศไทยวันที่สี่ธันวาคมนะครับแต่ อ่าเขาให้เข้าสักการะบูชาพระเขี้ยวแก้วนะ คือวันที่ห้าธันวาคมนั่นเองนะครับ นี่ครับ สวยมากๆครับผม ซึ่งศูนย์ก็ไม่ได้มาโอ้นานเลยนะตั้งแต่ วันที่ห้าที่ผ่านมาวันที่สี่ครับผมนะวันที่สี่ที่ผ่านมาศูนย์ก็ไม่ได้มาอีกเลยนะครับ นี่นะครับ มณฑปครับผม นะครับ จุดที่บางดอกไม้นะครับผม ครับจุด วางดอกไม้สักการะครับผม นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ มีการประไฟอย่างสวยงามครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยทุกคน สวยงามจริงๆทุกคนไฟระยิบระยับ นี่ครับผมสวยงามมากๆครับ ระยิบระยับโอ้โห
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้งไปยังคุณจรัญญา บุรพรัตน์ครับ คุณจรัญญา บุรพรัตน์ครับ ท่านได้ทำบัตรประจำตัวประชาชนของท่านหล่นหายครับ สามารถมาติดต่อขอรับคืนได้ที่จุดประชาสัมพันธ์สามครับ
นี่นะครับผมก็จะมีต้นไม้ต่างๆต้น มีดอกไม้ต่างๆนะครับผม สวยมากๆครับก็จะเป็นการจัดสวนนะครับผมให้เข้ากับสถานที่นั่นเองนะครับ ก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปเยอะเลยครับ
การเจริญศาสนสัมพันธไมตรี ได้แก่ ผู้ตระหนักผู้ตื่น ที่ความสุขที่อนุเคราะห์บูชาด้วยองค์พระพุทธรูปที่ว่า
นะครับมองไปไกลๆก็จะเห็น สะพาน
ไทยบูชา
พระรามแปดครับ
ไทยบูชา
สวยมากๆครับผมเปิดไฟยามค่ำคืน
คำสอนของพระพุทธเจ้า
นะครับจุดนี้ก็
ได้รับการแพร่
จะมีหน้าจอ
ไปยัง
แอล อี ดี นะครับ
ทั่วอนุทวีป
ฉาย
และไปทั่วทวีปเอเชีย
แผนที่
ตามเส้นทาง
นะครับผมฉายแผนที่
ส่งผลให้พุทธศาสนาแผ่ขยายไป พุทธมงคลที่ชาวไทยจีนได้ประกอบบูชาร่วมกันมา คืออำนาจวาสนา ที่ได้สร้างสายสัมพันธ์อันมั่นคง พุทธศาสนิกชนไทยจีนต่างรักษาศีลและปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และร่วมกันและมีกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อแง่สังคม การศึกษา วัฒนธรรมและอนุสรณ์เพื่อสร้างนิรันดร์
นี่ครับผมสวยมากๆนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเรา เดินออกกันดีกว่าครับ โอ้ยังจุดนี้ที่ศูนย์ยังไม่ได้พาทุกคนไปดูนะครับไปดูใกล้ๆกัน ครับ นี่ครับสวยมากๆ ว้าวทุกคนด้านนอก ก็จะเป็น กำแพงครับผมนะกำแพง จะเป็นสไตล์แบบจีนนะครับผมนะ นี่ครับยังสวยเลย นี่ครับเอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็ จะได้ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ